ในยุคของเซ็งโงคุนั้นปรากฏขุนศึกและไดเมียวที่มีความเก่งกล้าในการต่อสู้มากมาย แต่ในบรรดาขุนศึกเหล่านั้น มีขุนศึกผู้หนึ่งที่ได้รับการกล่าวขานว่าเป็นเจ้าแห่งกลยุทธ์และพิชัยสงคราม และได้รับการยอมรับว่าเป็นผู้บัญชาการศึกที่น่าเกรงขามมากที่สุดสำหรับข้าศึก อีกทั้งยังเป็นคู่ปรับตลอดกาลของเทพเจ้านักรบมังกรแห่งเอจิโงะ อูเอซุงิ เคนชินอีกด้วย บุคคลผู้นั้นก็คือพยัคฆ์แห่งคาอิ ทาเคดะ ชินเง็น ทาเคดะ ชินเง็น เกิดเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เขาเป็นบุตรชายคนโตของทาเคดะ โนบุโทระ ไดเมียวแห่งแคว้นคาอิ มีชื่อในวัยเยาว์ว่า คาสึจิโยะ เมื่อย่างเข้าวัยหนุ่มจึงเปลี่ยนชื่อเป็นฮารุโนบุ และต่อมาจึงเปลี่ยนเป็นทาเคดะ ชินเง็น และชื่อนี้ก็กลายเป็นชื่อที่น่าเกรงขามสำหรับขุนศึกทั่วแผ่นดินญี่ปุ่นเป็นเวลากว่าครึ่งทศวรรษ ชินเง็นในวัยหนุ่มนั้นเป็นผู้ที่มีความสามารถในเชิงกวีและชอบอ่านตำราต่างๆ โดยเฉพาะตำราพิชัยสงคราม ในประวัติศาสตร์บันทึกเอาไว้ว่าเขากับบิดามีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีนัก จนกระทั่งเมื่อย่างเข้าวัยหนุ่มเขาก็ทำการก่อกบฏและโค่นล้มบิดาของตัวเอง ชินเง็นนั้นได้ตำแหน่งของผู้นำตระกูลและผู้ครองแคว้นมาด้วยการล้มล้างบิดา ด้วยเหตุนี้ชื่อเสียงของเขาจึงไม่ดีนักสำหรับไดเมียวแคว้นต่างๆ แต่ชินเง็นก็ไม่สนใจ เพราะเขามองว่าตำแหน่งผู้นำตระกูลควรเป็นของเขาซึ่งเป็นบุตรชายคนโตอยู่แล้ว แต่บิดากลับคิดแต่งตั้งให้บุตรชายคนรองอย่างโนบุชิเงะขึ้นมาเป็นผู้นำแทน ชินเง็นจึงเป็นฝ่ายชิงลงมือก่อน เขาสามารถรวบรวมอำนาจภายในตระกูลได้อย่างเบ็ดเสร็จ และบีบให้บิดาต้องสละตำแหน่ง เมื่อได้ขึ้นเป็นผู้ปกครองตระกูลทาเคดะแล้ว เขารวบรวมอำนาจภายในเสร็จ เขาก็จับมือเป็นพันธมิตรกับอิมากาวะ โยชิโมโตะ ไดเมียวแห่งซูรุกะ ซึ่งชินเง็นมองว่าเป็นผู้ที่มีกองทัพมหาศาลจึงยังไม่ควรที่จะเป็นศัตรูด้วย จากนั้นเขาก็ใช้ความสามารถของตัวเองในการบัญชากองทัพจนสามารถยึดดินแดนชินาโนะมาอยู่ในการปกครองได้ทั้งหมดในปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ด้วยอายุเพียง สามสิบ ปีเท่านั้น และเนื่องจากพื้นที่ส่วนใหญ่ในการปกครองของตระกูลทาเคดะนั้นทำการเพาะปลูกได้ยาก เพื่อเพิ่มพูนผลผลิตชินเง็นจึงได้ริเริ่มนำเอาทหารมาช่วยทำนา ซึ่งผลจากการนำเอาทหารมาช่วยทำนานี้ยังทำให้นำไปประยุกต์ด้วยการฝึกชาวนาให้เป็นทหารได้อีกด้วย และในที่สุดตระกูลทาเคดะก็ได้สร้างกองทัพที่มีรูปแบบเฉพาะของตัวเองขึ้นมา นั่นก็คือกองทัพอาชิงารุ ซึ่งก็คือระบบการนำชาวนามาเกณฑ์เป็นทหาร ทำให้ไม่ต้องเสียค่าจ้างแพงเหมือนกับกองทัพอื่นๆ ที่ต้องอาศัยซามูไร แต่ก็มีข้อเสียอยู่ตรงที่กองกำลังแบบนี้จะไม่ได้มีความจงรักภักดีกับเจ้านายนัก และสามารถหนีทัพได้ง่ายๆ แต่สำหรับกองทัพอาชิงารุแห่งดินแดนคาอินั้น ถือว่าเป็นกรณีที่แตกต่างออกไป กองทัพแห่งคาอินั้นได้ชื่อว่าเป็นกองทัพที่มีระเบียบวินัยแข็งขันที่สุดแคว้นหนึ่งในญี่ปุ่น และกองทัพของชินเงนนั้นยังได้รับการฝึกฝนวิชาการรบบนหลังม้าอย่างหนักหน่วง ชินเงนเองก็เป็นนักวางกลยุทธ์ที่เชี่ยวชาญในการบัญชากองทัพม้าเป็นอย่างยิ่ง ใช้เวลาไม่กี่ปีกองทัพตระกูลทาเคดะนั้นก็ได้ชื่อว่าเป็นกองทัพม้าที่แข็งแกร่งที่สุดในญี่ปุ่น และชินเงนเองก็กลายเป็นผู้มีชื่อเสียงโด่งดังในฐานะของแม่ทัพผู้เชี่ยวชาญในการวางกลยุทธ์และบัญชากองทัพจนได้รับฉายาว่าพยัคฆ์แห่งคาอิ และพยัคฆ์ร้ายตัวนี้ก็มีคู่ปรับความร้ายกาจสมน้ำสมเนื้อกันอยู่ นั่นก็คืออูเอซุงิเคนชิน หรือที่ผู้คนเรียกว่ามังกรแห่งเอจิโงะ สำหรับพยัคฆ์และมังกรทั้งสองนั้นได้ทำการต่อสู้ปะทะกันหลายครั้ง โดยเปิดศึกกันที่คาวานากาจิมะถึงห้าครั้งในปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ก็ไม่รู้ผลแพ้ชนะอย่างเด็ดขาด และทั้งสองฝ่ายก็สู้อย่างให้เกียรติกัน สมกับเป็นชายชาตินักรบ จนการต่อสู้ของทั้งสองนั้นถูกเล่าขานมาจนถึงในปัจจุบันว่าเป็นศึกของพยัคฆ์และมังกร ต่อมาในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ หลังจากอิมากาวะถูกโนบุนางะโค่นล้มที่ศึกเกฮาซามะอย่างปาฏิหาริย์ ชินเงนซึ่งเคยเป็นพันธมิตรกับอิมากาวะก็หันมาทำสัญญาเป็นพันธมิตรกับโนบุนางะและโตกุกาวะ โดยกล่าวกันว่าฝ่ายที่ขอเป็นพันธมิตรก็คือโนบุนางะ ซึ่งเขาหวั่นเกรงในตัวชินเงนและยังไม่คิดที่จะลุกล้ำเข้าสู่ดินแดนบูรพาในตอนนั้น แต่ชินเงนนั้นมุ่งหวังจะยึดดินแดนมิคาวะของโตกุกาวะ แต่ก็ยังติดพันที่เป็นพันธมิตรกับฝ่ายโอดะ เขาจึงเริ่มต้นด้วยการใช้สงครามประสาทยั่วยุจนอิเอยาสึเป็นฝ่ายบุกรุกเข้าดินแดนชินาโนะ จนเป็นข้ออ้างให้ชินเงนสามารถยกทัพตอบโต้ได้ และแน่นอนฝ่ายอิเอยาสึนั้นยังอ่อนด้อยเกินกว่าที่จะสามารถต้านกองทัพของชินเงนได้ และในปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง โนบุนางะก็ได้บุกเข้าเผาภูเขาฮิเอ อันเป็นหนึ่งในศูนย์กลางของศาสนาพุทธ เรื่องนี้สร้างความไม่พอใจให้กับชินเงนซึ่งเป็นชาวพุทธที่เคร่งครัดอย่างมาก ทางด้านโชกุนโยชิอากิจึงส่งสารลับเชิญให้ชินเงนเข้ามากุมอำนาจในเมืองหลวงแทนที่โนบุนางะ ขณะเดียวกันโยชิอากิยังส่งสารขอให้เคนชินอย่าเคลื่อนทัพเข้าคาอิในระหว่างที่ชินเงนยกทัพออกมาด้วย เรื่องนี้ทำให้ชินเงนไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลังว่าจะถูกเคนชินตลบหลัง ในช่วงปลายปีเดียวกัน ชินเง็นก็ตัดสินใจนำกองทัพ สามหมื่น เพื่อบุกไปปราสาทฮามามัตสึของอิเอยาสึอย่างรวดเร็ว และยังส่งยางามาตะ มาซาคาเงะ แม่ทัพคนสำคัญไปหาตระกูลอาซากุระและอาซาอิเพื่อให้มาร่วมวางแผนในการปราบโนบุนางะในครั้งนี้ ฝ่ายอิเอยาสึมีกองทัพอยู่ราว หนึ่งหมื่น คน เขาจึงตัดสินใจรบยืดเยื้ออยู่ในปราสาทเพื่อรอให้ทัพหนุนของโนบุนางะมาช่วย แต่ทางด้านโนบุนางะก็ยังติดพันอยู่กับการคุมเชิงอาซาอิและอาซากุระอยู่ การส่งกองกำลังไปช่วยจึงทำได้ไม่มากนัก นอกจากนี้โนบุนางะยังอ่านออกว่าผู้ที่รอเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากการบุกของชินเงนในครั้งนี้ก็คือวัดฮอนกันจิที่อยู่ภายใต้การนำของสังฆราชเคนเนีย ซึ่งก็พร้อมจะเคลื่อนพลพระนักรบเข้าสมทบกับกองทัพอาซาอิและอาซากุระทุกเมื่อ โดยการเคลื่อนไหวของเคนเนียแห่งวัดฮอนกันจินั้นยังมีผู้สนับสนุนเห็นชอบอยู่เบื้องหลังอีกที นั่นก็คือโชกุนอาชิคางะโยชิอากินั่นเอง ฝ่ายอิเอยาสึที่ตั้งใจจะใช้แผนการรบโดยตั้งมั่นปกป้องปราสาทนั้น ได้พบว่ากองทัพของชินเงนเดินทัพเคลื่อนผ่านปราสาทของตนไป จึงคาดว่าทัพของชินเงนอยากจะหลีกเลี่ยงการปะทะกับตนเพื่อรักษาสภาพให้บอบช้ำน้อยที่สุดก่อนจะไปถึงเมืองหลวง ดังนั้นอิเอยาสึจึงเปลี่ยนแผนโดยการนำกองทัพทั้งหมดของตนเองออกจากปราสาทเพื่อบุกตีกองทัพของชินเงนที่ทุ่งมิคาตาฮาระทันที เพราะเห็นว่ากองทัพชินเงนเดินทัพอย่างรีบร้อนและยังขึ้นเนินสูง หากเข้าตีด้านหลังก็จะมีโอกาสทำให้ทัพชินเงนเสียขบวนจนถึงขั้นแตกพ่ายได้ แต่หารู้ไม่ว่านั่นก็คือสิ่งที่ชินเงนวางแผนเอาไว้เพื่อล่อให้อิเอยาสึยกทัพออกมานอกปราสาท จนกระทั่งทัพของอิเอยาสึเข้ามาถึงทุ่งมิคาตาฮาระ ชินเงนจึงสั่งกองทัพใช้ค่ายกลเกล็ดปลาเข้าเล่นงานจนกองทัพของอิเอยาสึแตกพ่าย กระทั่งทัพหนุนของโนบุนางะกว่า สามพัน คนถูกสังหารสิ้น ส่วนอิเอยาสึนั้นหนีตายกลับที่ปราสาทได้ แต่ก็เสียไพร่พลและแม่ทัพนายกองไปกว่าครึ่ง ชัยชนะครั้งนี้สร้างความเกรงกลัวและยืนยันถึงความเก่งกาจในการบัญชาการรบของชินเงนอีกครั้งหนึ่ง และเป็นการตอกย้ำว่าผู้ที่คู่ควรที่จะสามารถต่อกรกับพยัคฆ์ไร้พ่ายทาเคดะชินเงนได้นั้น ในแผ่นดินนี้มีเพียงสองคน นั่นก็คือเทพนักรบมังกรแห่งเอจิโงะ อุเอซุงิเคนชิน ผู้ที่เป็นคู่ปรับตลอดกาลของเขา และอีกหนึ่งนั่นก็คือจอมมารฟ้าโอดะโนบุนางะเท่านั้น ประวัติศาสตร์บันทึกเหตุการณ์ช่วงนี้ว่าโนบุนางะนั้นหวั่นเกรงชินเงนอย่างมาก และคาดว่าอิเอยาสึคงไม่สามารถต้านชินเงนไว้ได้แน่นอน ซึ่งหากเป็นเช่นนั้นทัพของชินเงนย่อมสามารถรุกเข้าสู่โอวาริและมิโนะได้ เช่นนั้นแล้วปราสาทกิฟุฐานที่มั่นของโนบุนางะย่อมเป็นอันตราย โนบุนางะจึงตัดสินใจทิ้งปราสาทกิฟุอันเป็นฐานที่มั่นไป เพื่อยกกองทัพทั้งหมดเข้าเมืองหลวง และหวังยึดอำนาจในเขตเมืองหลวงให้ได้เด็ดขาด เพื่อใช้เป็นฐานที่มั่นในการเตรียมตอบโต้ชินเงน แต่แล้วกองทัพแนวหน้าทั้งหมดของทาเคดะกลับหยุดชะงักแล้วถอนกำลังออก ในขณะเดียวกันทัพหลักบัญชาการโดยชินเงนก็ถอยกลับสู่แดนคาอิทั้งหมดอย่างกะทันหัน เหตุการณ์ที่พลิกผันนี้เกิดขึ้นเพราะชินเงนป่วยหนัก ประวัติศาสตร์บันทึกว่าเขาป่วยเป็นโรคมะเร็งในกระเพาะอาหาร ซึ่งได้รับสะสมอาการมายาวนานจนในที่สุดก็กำเริบและเจ้าตัวไม่อาจฝืนทนได้อีกต่อไป ชินเงนเสียชีวิตในค่ายใหญ่ระหว่างการถอนทัพรวมอายุได้ ห้าสิบสอง ปี ทั้งที่ความฝันที่จะยึดครองแผ่นดินทั้งหมดกำลังอยู่ตรงหน้าแล้ว เหล่าทัพของชินเงนทั้งหมดตัดสินใจถอยกลับ จากนั้นแต่งตั้งให้ทาเคดะ คัตสึโยริ บุตรชายของชินเงนขึ้นเป็นขุนพลเงาชั่วคราว จากนั้นจึงขึ้นเป็นผู้นำตระกูลต่อไปอย่างเป็นทางการเมื่อกลับสู่คาอิ การตายของชินเงนนั้นมีผลต่อประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นอย่างมาก เพราะหากเขามีชีวิตอยู่นานกว่านั้นสักสองปี แผ่นดินญี่ปุ่นอาจกลายเป็นของเขาแล้วก็ได้